เปิดประชุมในส่วนเทคนิคนะคะ ก็จะเห็นว่าสัญญาณลบนะคะ เริ่มปรากฏอย่างชัดเจนนะคะ ทั้งในกราฟรายวันแล้วก็ intraday นะคะ ก็น่าจะถือว่าเป็นช่วงปลายขาขึ้น แล้วก็น่าจะใกล้ได้เวลาปรับฐานอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็แนะนำว่าถึงแม้ว่าเทรนด์นะคะ จะเป็นการเกาะเส้น trend line ขึ้นด้านบนขึ้นไป แล้วก็แนะนำว่าแนวต้านประมาณ หนึ่งสี่หกห้า ถึง หนึ่งสี่เจ็ดห้า นะคะ ก็ยังน่าทยอยขายแล้วก็รอซื้อเมื่อมีการอ่อนตัวลงระหว่างวันนะคะ โดยที่แนวรับสำหรับการเก็งกำไรระยะสั้นนะคะจะอยู่ในช่วง หนึ่งสี่ห้าศูนย์ ถึง หนึ่งสี่สี่ศูนย์ แล้วก็ถ้าต่ำกว่านี้เนี่ยให้ถอยดูสถานการณ์นะคะ เพราะว่าถ้าหลุดลงมาเนี่ยดูกรอบล่างของ trend line จริงๆ ตอนนี้จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย จุด สำหรับ Stock View นะคะ ตัวแรกจะเป็นตัว บี แอล เอ นะคะ ตัวนี้ราคาก็ขยับขึ้นปิดบวกได้ในช่วงไม้สุดท้ายของตลาดนะคะ ขณะที่ในรายวันเนี่ยนะคะ สามสี่ วันที่ผ่านมาเริ่มยก low ของวันขึ้นนะคะ ก็น่าจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นตามกรอบที่เป็น sideway up นะคะ รับที่ แปดสิบ นะคะ ต้านที่ แปดสิบสี่ กับ แปดสิบหก บาท แล้วก็ cut loss ที่ เจ็ดสิบแปดบาทห้าสิบ ถัดมาเป็น บี ซี เอช นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเห็นการพักตัวระยะสั้นนะคะ ในกรอบสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ หรือว่า pennant ขึ้นมานะคะ แล้วก็มีการเบรกขึ้นมาได้เมื่อวานนี้นะคะ ด้วยแรงซื้อที่หนาแน่นนะคะ ก็น่าจะเป็นการปรับตัวขึ้นตามรอบต่อไปนะคะ รับจะอยู่ที่ เจ็ดบาทเก้าสิบ นะคะ ต้าน แปดบาทยี่สิบ แล้วก็ถัดไป แปดบาทสี่สิบ cut loss ที่ เจ็ดบาทแปดสิบ ตัวสุดท้ายเป็น เอส ซี Asset นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีการปรับฐานลงมาที่ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นจุดที่ก่อให้เกิดการ rebound หรือว่าดีดตัวขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยเริ่มทรงตัวได้และเมื่อวานนี้เริ่มมีสัญญาณฟื้นตัวขึ้นมาจากเครื่องมือระยะสั้นนะคะ ที่กลับมาส่งสัญญาณซื้อได้อีกรอบนะคะ แนว rebound ก็จะอยู่ที่แนวต้านประมาณ สามบาทสี่สิบสอง ถึง สามบาทสี่สิบแปด นะคะ รับที่ สามบาทยี่สิบสี่ แล้วก็ cut loss ที่ สามบาทสิบแปด สตางค์ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ